ตัวนี้พิเศษกว่ารุ่นอื่นๆของ เจ็ดสิบ ไมล์นะครับตัวนี้ เพราะว่ามันสามารถปรับมุมด้านข้างได้ด้วย ปรับซ้ายขวาบนล่างได้ สวัสดีครับผมบอลจากพัทธิลาไอทีนะครับ ลูกค้าถามกันมาเยอะนะครับว่าเราจะติดกล้องรุ่นไหนดีนะครับ มีงบประมาณอยู่กลางๆนะครับ ก็แนะนำว่าใช้ตัวนี้นะครับ เจ็ดสิบ ไมล์ รุ่น เอ สี่ร้อย ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มีทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับ เวลาเราติดตั้งแล้วเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยเราควรติดตั้งกล้องหลังด้วยนะครับ กล้องหน้าตัวนี้เป็นความละเอียดแบบ สอง เค นะครับ ติดกับกระจกหน้ารถเลยนะครับ อาการของกล้องที่จะสั่นเวลาเราขับไม่มีน้อยมากนะครับ ดังนั้นกล้องรุ่นใหม่ติด สาม เอ็ม ที่กระจกรถนะครับ จะดีที่สุด แล้วก็ตัวนี้พิเศษกว่ารุ่นอื่นๆของ เจ็ดสิบ ไมล์นะครับ ตัวนี้ เพราะว่ามันสามารถปรับมุมด้านข้างได้ด้วย ปรับซ้ายขวาบนล่างได้นะครับ ดังนั้น เจ็ดสิบ ไมล์ เอ สี่ร้อย สาม สีนะครับ มีสีขาว สีแดง สีดำ ตอนนี้เหมาะมากที่ลูกค้าจะติด เพราะว่าเป็นกล้องระดับกลางที่คุณภาพไม่น้อยเลยนะครับ ดังนั้นก่อนที่เราจะเดินทางไกล ก่อนที่เราจะไปเที่ยวช่วงปีใหม่นะครับ เราก็ติดตั้งกล้องติดรถยนต์นะครับ เผลอๆตอนนี้ถ้าติดไปแล้วเนี่ย ตอนต่อประกันเราได้ส่วนลดจากประกันด้วยนะ แล้วพบกัน ใครสนใจติดกล้อง เจ็ดสิบ ไมล์รุ่น เอ สี่ร้อย นะครับ ตัวนี้ก็ทักไลน์ทางร้านมาได้นะครับ แล้วพบกัน ขอบคุณครับ